อืม
อ่ะโปรแกรมนัดต่อไปพี่ปื้ม
จัดไปพี่อ๋อง
สัปดาห์นี้นะฮะถือว่ามีเกมใหญ่ให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิม
ครับผม
นะฮะ ทีมชายก่อนเลยคู่แรกเลย
อ่า Air Force กับ Diamond Food นะฮะ คู่นี้ก็น่าสนุกแหละนะครับ
อืม
แล้วก็มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่าพบกับนครราชสีมา เอาผู้ชายก่อนเนาะนี่ตี
อ่าผู้ทีมชายทีมชาย
บ่ายสามนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ
ครับ
คู่แรกวันเสาร์ในเที่ยง อาร์ ยู วี ซี พบกับ Diamond Food
อืม
แล้วก็หกโมงเย็นนะฮะ คู่สุดท้ายปิดวันเสาร์ในขอนแก่นสตาร์วีซีพบกับนครราชสีมา นมวีซี
อ่านี่นี่ถือว่าสุดยอดเลย
ทีมผู้หญิง นะฮะ
มันแน่นอนคู่นี้
มันแน่นอนนะ
นะฮะ
อ่ะ ดูวันอาทิตย์กันบ้างครับ วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อาทิตย์จะมีปริ้นนะฮะเจอกับพิษณุโลกนะฮะคู่แรก
อ่า ครับ
นะฮะ
แล้วก็เหมือน เหมือนเป็นเหมือนวันเสาร์นะ อันนี้นะครับ
อืม
คู่สองเวลาบ่ายสามผู้ชายวิสาขาพบกับเกษตรศาสตร์วีซีนะครับ คู่แรกผู้หญิงเวลา สิบสองนาฬิกา ซูพรีมชลบุรี อีเทค พบกับโปรเฟกนะครับแล้วก็คู่ปิดวันอาทิตย์นะ
อืม
คู่สุดท้ายของสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือทีบอร์ดแบนนครนนท์กับสมุทรปราการวีซี
ครับผมนะฮะก็พูดถึงเกมคู่บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้ก็ต้องยกให้คู่ของขอนแก่นกับทางโคราชนะที่ต้องมาเจอกันนี่ถือว่าเป็นเกมที่ทั้งสองทีมคงจะได้วัดกันแล้วแหละ
ครับ อืม ออกได้ทุกหน้านะ
เออคือถ้าเทียบตัวผู้เล่นตอนนี้นะ ผมเทใจไปที่โคราชนิดนึง
อืมอืมอืม
นะฮะ
อ่ะแล้ว
คือผมว่าขอนแก่นน่ะเกมแรกอ่ะยังเจอนครนนท์ในช่วงที่ยังไม่ตื่นเท่าไหร่
เออเออเออ
นะฮะ
พอเข้าใจอยู่แบบ
อืม
ยังงงๆอยู่อ่ะ
ใช่แต่ทีนี้ผมว่า
<chuckles>
คือคือตัวเซตของขอนแก่นอ่ะน้องเบสภัทรทิพย์อ่ะ
ครับ อืม
นัดแรกถือว่าโชว์ฟอร์มได้โอเคแต่ผมยังมองว่ายังหลุดเยอะไปนิดนึงอยู่
อ่า
คือยังเจอนครนนท์อย่างที่บอกไปยังเจอนครนนท์เวอร์ชั่นที่ยังสลึมสลือนิดนึงยังไม่ค่อยตื่นมากนัก
ครับ อืม อืม
ทีนี้เกมนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นของจริงแหละ
ครับ
นะฮะน่าจะเป็นของจริงที่ทั้งสองทีมน่าจะได้เจอสู้กันอย่างสนุกแหละ
อืม
ถ้าโคราช ได้บุ๋มบิ๋มเวอร์ชั่นในเซตสองที่ชนะสุพีมา
เด่นเลยอะ
ผมว่าน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวมาก
น่ากลัว นะครับส่วนทางขอนแก่นเขาก็มีทีเด็ดเหมือนกัน
ครับ
นัดแรกถ้าใครจำมันได้พี่ซันนี่เอ็มออนนี่
อืมอืมอืม
โอ้โหก็ฟอร์มดีระเบิดระเบ้อเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ทั้งน้องเล็กกนิกาแล้วก็ฟอร์มดีเช่นเดียวกัน
อืมอืม
นะฮะคือคือผมว่าเนี่ยแต่ยังยังนิดนึงผมยังเทใจไปที่โคราชเชื่อว่าน่าจะดูดีกว่าเล็กน้อย
อาๆ ครับแต่ไม่เยอะ
นะฮะ
ดูดีกว่าเล็กน้อย
ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่เซตครึ่ง
อืมๆ <chuckles> ตายแล้ว เซตครึ่งเลยเออ
เซตครึ่ง
แต่ก็ดูแล้ว
ผมว่าโคราชให้เซตหนึ่งต่อเซตหนึ่ง
อืม
แต้มต่อ
<chuckles>
อ่ะแต่แต่ถือว่าเกมสนุกแน่นอนคู่นี้นะผมเชื่อว่าไม่มีใครยอมใครแล้วอีกอย่างหนึ่งฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาเนี่ยเอ่อสามเกม
อ้าว ครับ สนุ กๆ ๆ
สามสี่เกมดิ
ครับๆ
นะครับขอนแก่นชนะไปสามนะ
อืม
โคราชชนะไปหนึ่ง
ปีที่แล้วขอนแก่นตัวดีมากนะ นะครับ
ใช่ นะฮะแล้ว
แต่ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะ อย่างที่พี่อ๋องบอก
ใช่ใช่นะครับผมอ่ะ
นะครับ อืม
ก็รอดูกันนะครับคู่นี้
ครับ
นะฮะย้ำอีกทีทุกคู่ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube เอส เอ็ม เอ็ม Sport นะฮะแล้วก็ทาง
ครับ
ที วี เอ Channel YouTube ที วี เอ Channel นะฮะ
ครับ
ถ่ายทาง YouTube
ครับ
ถ่ายทาง YouTube นะฮะย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
คู่ที่ออกทีวีในสัปดาห์นี้เป็นวิสาขากับเกษตรศาสตร์
ๆ ครับ
นะฮะในช่อง เอ็น บี ที นะฮะ
อืม ๆ ๆ
อ่ะสัปดาห์ที่แล้วนี่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขาติดงานเลือกตั้งอยู่
อาเลือกตั้ง อบจ
นะฮะ อ่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปพี่ปื้มเรื่องของโควิด
ครับ
มาตรการตอนนี้เนี่ยสมาคมเหมือนจะล่าสุดนะเหมือนจะให้คนดูเนี่ยเข้าไปดูในสนามได้เพียงแค่สองร้อยคน
อืม ๆ อืม ก็น้อยลงไปอีก
น้อยลงไปแต่ว่ามันก็ไม่เยอะอยู่แล้ว
อืม ครับ
<laughs> สอง สองสัปดาห์ที่ผ่านมามีมีสัปดาห์แรกเขาเยอะหน่อย
ๆ ครับ
สัปดาห์ที่สองอ่ะถือว่าลดลดลงไปเยอะ
อืม ๆ
พี่เหมือนผมไหมผมว่าน้อยมากนะ
ติดตามอยู่
ไม่เยอะมากเท่าไหร่ใช่ไหมพี่ตีพี่ตีเห็นเยอะไหมวันอาทิตย์เออไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะมากเท่าไร อืม ไม่ค่อยเยอะเท่าไร
เออส่วนใหญ่จะเป็นทีมงานมาดูซะมากกว่า
ครับ
กองเชียร์ทั่วไปต้องบอกว่าน้อย
อืม
สมาคมเตรียมบัตรไว้จำนวนหนึ่งอ่ะเขาบอกขายไม่ถึงครึ่งด้วยเออไม่บอกแล้วกันว่าจำนวนเท่าไหร่
อืม ครับ
<laughs> คือขายไม่ถึงครึ่งไม่ถึงไม่ถึงครึ่งอ่ะคือคือจะบอกว่าน้อยมากนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ผมว่าอาจลดจำนวนลงมาสองร้อยก็อาจจะพอดีแหละสำหรับคนที่อยากจะไปดูเพราะว่าอย่างมันมันการดูมันเข้าถึงได้ง่ายด้วยดู YouTube ไม่ได้ดู
ครับ
ไม่ได้หาดูทางช่องที่ต้องจ่ายตังค์ดูอะไรเงี้ย
อืมๆ
อ่ะก็ดูได้ง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็สัปดาห์นี้ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
ๆๆ ครับ
เหลืออีกสองวันก็หวังว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วแหละ
ครับ
อยากให้มันเอาอยากให้ปีนี้มันจบไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืมๆ ๆ ครับผม
นะฮะอ่ะ
คิดว่าใครจะได้แชมป์เลกแรกครับพี่อ๋อม
โอ้โหถ้าถามตอนนี้นะ
เอาผู้ชาย
ทีมชาติผมให้ไดมอนด์ฟูด
ผมก็คิด <chuckles> ครบเครื่องเหลือเกิน
ผมดูฟอร์มแล้วแบบแล้วโคราชนะสองเกมแรกอะยังยังเหนื่อยเจอคู่แข่งที่แบบว่าระดับเนี้ยยังเหนื่อยนะผมว่าถ้าเจอไดมอนด์ฟูดเองก็อาจจะยากหน่อย
ครับ อืม อื
นะฮะ
ม ๆ ๆๆ
แต่ต้องดูกันยาวๆคือตอนนี้ไดมอนด์ฟูดเองเขาพยายามที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นให้ให้หลายคนได้ลงมาสัมผัสเกมบ้าง
ครับ อืม
นะฮะผมว่าและอย่างโปรแกรมอ่ะสองทีมเนี้ยจะไปเจอกันนะสุดท้ายด้วย
ครับ
นะฮะอะไรก็แล้วแต่สองทีมอาจจะมีสะดุดบ้างข้างทาง
อา ๆ ๆ
แต่เดี๋ยวมันจะไปตัดสินกันในเกมนัดสุดท้ายของเลกแรก
ครับ
ในช่วงปลายเดือนมกราคม
อืม
อันเนี้ยจะได้รู้กันว่าใครจะเป็นแชมป์แรกๆผมว่านัดชิงมันคือแมตช์นั้นแหละ
อืม
อ่ามันไม่ได้มาเจอกันแบบก่อนเวลาอะไรเงี้ย
ๆ ครับ
นะฮะอ่ะ
ส่วนทางผู้หญิงนี่ยากเลย
ผู้หญิงตอนนี้นะเท่าที่ผมดูผมว่าทีมที่นิ่งสุดประสบการณ์ดีสุดแล้วก็เรื่องของความเป็นทีมเวิร์กดีสุดอ่ะ
อืม
ผมยกให้สุพีม
ก็ยังเหมือนเดิม
ผมยังเชื่อว่าสุพีมน่าจะได้นะเลกแรกถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด
ผิดพลาด
นะถ้าเกิดว่าอย่างฤดูกาลที่แล้วเขาไปแพ้ไดมอนด์ฟูดเกมหนึ่ง
อืม
นะและนัดสุดท้ายที่ไปเล่นที่ชลบุรีก็ดันไปแพ้นครนนท์อีก
ครับ
นะมันมันจะไปหลุดช่วงนั้นแต่พอเลกสองมาเขาเอาจริงก็คือยาวเลย
อืมๆ ยาว
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเลกแรกนะถ้านับจากฟอร์มตอนนี้
ครับ
น่าจะเป็นสุพีมแหละเชื่อว่าน่าจะอย่างนั้น
อืม